คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคภัย
ครับ
โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เยอะมากจริงๆพอลงไปสู่สนามแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเดือดร้อนจริงๆบางคนเนี่ยกินมื้อนี้แล้วมื้อต่อไปยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรกิน เพราะฉะนั้นเราได้ช่วยมาหลายพันครอบครัวมาก ก็ถือว่าเราได้ทำตามที่เราตั้งใจ
ครับ
ก็เป็นความสุขของผู้ให้นะเรารู้สึกดีแล้วก็ที่ได้ช่วยคน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ได้นำสิ่งของนะครับที่ได้รับการบริจาคมาจากพี่น้องรวมทั้งอาจารย์ไพโรจน์ก็ กลับมาเขียนยันเอาเงินตรงนั้นนะครับ มาซื้อข้าวซื้อของ แจกกับพี่น้องทั้งที่สำนักงานดอนเมือง ทั้งที่บุคคลที่รู้จักกันหน่วยราชการ แล้วก็ชาวบ้านต่างๆได้แวะเวียนเข้ามาแล้วก็รับของบริจาค จากผู้มีจิตศรัทธา ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ไพโรจน์ รวมถึงอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเดินทางไปตามจุดพื้นที่ต่างๆทั้งเขตพระนคร นะครับในส่วนพระนครและฝั่งธนบุรี นำของเหล่านี้ ไปมอบให้กับพี่น้อง แล้วเขาก็กระจายไปสู่มือของชาวบ้านที่กำลังทุกข์ยากกับภาวะโควิด ทำกันมาอย่างนี้ตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมา เรียกว่าทุกสัปดาห์ แล้วก็ในวันที่หนึ่ง นี้ทราบว่าอาจารย์ไพโรจน์ จะเรียกว่าจัดบุญใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม นะครับ คล้ายๆว่า ส่งท้ายกับภาวะของโควิดที่กำลังจะส่างซา แล้วเราจะเปิดประเทศด้วยนะครับ วันนี้ต้องให้อาจารย์ได้เผยความในใจว่า บุญใหญ่ จัดใหญ่ครั้งเนี้ย ความตั้งใจของอาจารย์
ครับ
คืออะไรครับ
คือ ตัวอาจารย์เองเนี่ยด้วยความปรารถนา มี วิชาอยู่
อืม
ที่เราได้มาจากการนิมิตฝันในการเขียนยันต์ แล้วก็มีผู้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาได้รับผืนพยัญไปแล้วเขามีชีวิตดีขึ้น จากประสบการณ์ระยะเวลาห้าปี
ครับ
ก็เลยว่ายังมีคนอยากได้ผืนพยัญอยู่ก็เลยเปิดแค่สามเดือน
อืม
รับจองแค่สามเดือนเอาเงินทั้งหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่าย นำมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งแจกไปเนี่ยสิบสี่ครั้งละ ครั้งละเนี่ยประมาณสิบกว่าคันรถ ก็แจกไปทั่วนะครับ คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคภัย
ครับ
โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เยอะมากจริงๆพอลงไปสู่สนามแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเดือดร้อนจริงๆบางคนเนี่ยกินมื้อนี้แล้วมื้อต่อไปยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรกิน เพราะฉะนั้นเราได้ช่วยมาหลายพันครอบครัวมาก ก็ถือว่าเราได้ทำตามที่เราตั้งใจ
ครับ
ก็เป็นความสุขของผู้ให้นะเรารู้สึกดีแล้วก็ที่ได้ช่วยคน แล้วมันก็มีวัดวัดหนึ่งที่ช่วยคนที่เสียชีวิตจากโควิด อยู่ที่บางใหญ่ ชื่อวัดราชประคองธรรม เผากันจนออกข่าวเกือบทุกช่องเป็นเผา คนที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเยอะที่สุด นะฮะจนเมนล้าวเมน พังกันเลย ก็ คนละแวกแถวนั้นเนี่ย ก็เป็นพื้นที่สีแดง
อืม
เดือดร้อนกันมากนะในตอนนี้เนี่ยอาจารย์จะไปแจกในวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่จะถึงเนี่ย
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยผีซ้ำด้ำพลอย น้ำ
ท่วมอีก
เริ่มท่วมกันแล้ว ก็เลยว่า รวบรวมเงินทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเพราะอาจารย์ก็ปิด รับยอดจองวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งรวมเงิน ไปซื้อเลย น่าจะได้สักห้าสิบคันรถ
อืม
รถกระบะนะฮะเป็นขบวนใหญ่ไปเลยแล้วก็แจกน่าจะได้ประมาณสัก
อืม
สามพัน กว่าครอบครัว
อืม
ในครั้งนี้ถือว่าเป็นที่ เต็มที่ที่สุดละ
อืม
ครับเต็มที่ที่สุด
แล้วก็เขาก็มารอรับกัน
ครับ ครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคนที่ มีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นก็มาร่วมกับเราเยอะนะ
อืม
ครับเราก็ รู้สึกภาคภูมิใจกับน้ำใจคนไทย
ครับ
ที่เขามาร่วมกัน
อืม
ครับ
ทางวัด ทางวัดเองก็ทราบเจตนาที่อาจารย์จะทำตรงนี้นะฮะ
ครับท่านเป็นคณะ อำเภอบางใหญ่
เจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะอำเภอ
ครับ ก็เป็น สิ่งดีครับที่อาจารย์ได้ทำ นะครับ นี่แหละ ในทางพุทธศาสนาก็บอกว่า ทำดี ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่ทำดี เพื่อคนอื่น เพื่อสังคม แล้วก็ส่วนรวม ซึ่ง เอ่อ องค์ศาสดาของพุทธศาสนา ท่านก็บริจาคทุกสิ่งอย่างในตัวจนหมด หมดเลย
ครับ
เพื่อคนอื่นนะ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะอาจารย์
การทำบุญตักบาตรเนี่ย
อืม
เรายังอุทิศ ส่วนกุศลไปให้ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร
อืม อืม
สัมภเวสีได้หมด แต่การทำทานที่เราทำกันเนี่ยพี่คำนนก็มาช่วยผมเยอะนะมาช่วยอาจารย์เยอะไม่ว่าจะเป็นข้าวของข้าวสารอะไรก็มาร่วมกันเยอะ ก็ต้องขอขอบคุณ การทำทาน ไม่ได้อุทิศให้ใครเป็นบุญของพวกเราทุกคน
อืม เนาะ
ใครทำใครได้
อืม
ยื่นให้ปุ๊บยิ้ม
อืม
กลับมาเห็นยิ้มปุ๊บสดชื่นมีกำลัง
อืม เนี่ยก็ทำให้นึกถึงเอ่อนึกถึงไปถึงต้นแบบของอาจารย์คือยายทองใบ
ครับ
เนาะที่อาจารย์สร้างศาลให้ท่านน่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เนาะอาจารย์ก็มีถือว่ามีแม่แบบที่ดีแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมามาทำกับคนส่วนรวมต่อไป
พอเราได้ทำเนี่ย สิ่งที่เราได้รับกลับมาเนี่ย สำหรับคนที่ไม่เคยทำก็จะไม่รู้หรอก แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยทำมา ประมาณเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม
สมัยก่อนเนี่ยแจกเพื่อเด็กนักเรียน ปีหนึ่งเป็นร้อยโรงเรียนนะ แจกอุปกรณ์กีฬาแจก เราไปไหนแล้วก็เอาใส่ท้ายไป
อืม อืม
โรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยโรงเรียนวัดเนี่ยไม่เยอะ
ครับ
เด็กนักเรียนอยู่แค่สิบเอ่อเจ็ดสิบคนหลักสิบนะไม่ถึงร้อยบางโรงเรียนก็แค่ร้อยกว่าคน
ครับ
ลูกฟุตบอลห้าลูกตะกร้อห้าลูกบาสห้าลูกแบตห้า เอาไปกองให้เขาเนี่ยโอ้โหเขาดีใจ รองเท้าเนี่ยซื้อคละเบอร์ไปเลยแล้วให้เลือกกันนะโอ้โหมีความสุข
อืม
เราเห็นเด็กเนี่ยได้รองเท้าใหม่มีความสุข
อืม
เขา happy มาก เราซื้อทุกไซส์เลย แจก เหลือเราก็เก็บเอาไปแจกโรงเรียนอื่น สะสมไปอย่างนี้
เพราะฉะนั้นการการทำทานบางที ผู้ให้เผลอๆอาจจะได้ความสุขมากกว่าผู้รับอีกนะ
ผมรู้สึกว่ามันมันมัน อยากทำต่อไม่รู้เป็นอะไรมันแบบ
อืมอืม เนาะ
มันเหมือนกินข้าวเลยนะ <laughs> ตัวตัวผมเนี่ย
<laughs>
การการทำทานนี่เหมือนกินข้าวเลยนะ
เออ เนาะ
คือถ้าไม่ได้ทำสักเดือนเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเราขาดแหละตอนเนี้ยตอนนี้รู้สึกอย่างนี้นะ
อ่า
พูดไปเหมือนเวอร์นะแต่จริงๆถ้าใครไม่เคยทำนะ
ใช่ใช่ ครับ
จะไม่รู้
อ่าแต่วันวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยเราทำครั้งใหญ่ให้กับผู้ประสบภัยโควิด
ครับ ครับ
แต่ในใจของอาจารย์น่ะทานจากในใจของอาจารย์น่ะมันยังคงหลั่งไหลไปตลอดเวลาที่โอกาสอำนวย
ทุกวัน
อืม
เวลาเจอเนี่ย ข้างทางเนี่ยเห็นยาย ขายขนม ขนมต้ม
อืม
นะขนมตาลเนี่ย ทั้งหาบอ่ะไม่กี่ร้อยบาทเองนะแกขายหมดก็
ใช่ อืม
ทั้งวันอ่ะจะขายหมด จะขายหมดก็ไม่ได้รวยอะไรนะแต่เรา
เขายังชีพได้
ใช่เราแวะช่วยซื้อเนี่ยเหมาเลย เราเยอะเราก็เอามาแจกต่ออีกนะเพราะเรากินไม่หมด
คือ ใช่ อาจารย์ไม่ได้อยากจะกินนะนะแต่อยากจะช่วยมากกว่าจะกิน
มันมันได้ ใช่ มันจะได้จบวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เขาโชคดี
อืม
หมดเร็วเราเหมาเลยอะไรยาย แปดร้อยเอาไปพันนึง
อืม
โอ้เรารู้สึกเหมือนตักบาตรยิ่งกว่าตักบาตรอีกอะเรารู้สึกโอ้แกตื่นเต้น
ครับ
เราได้ของมาเอา
<laughs> เออ
ลุงยามเอ้ยน้องเอ้ยเอาพี่เอาไปฝากทุกคน
เออเออ ใช่ไหม อืมอืม
เพราะเรากินได้แค่เนี้ยแต่เรารู้สึกโอ้โหมัน happy มาก
อืม
ก็เรามี เราพอที่จะมี ที่จะให้เขาแล้วเราไม่เดือดร้อนเราก็ทำเข้าไป
อืม
ครับ
ซึ่งในในสังคมนี้ถ้าคนที่พอจะมีอยู่มีกินแล้ว มองเห็นเอ่อคนที่ยังน้อยกว่าเราแล้วคิดจะช่วยเขาอย่างอาจารย์เนี่ยนะทุกทุกมุมเมืองเนี่ย ผมว่าสังคมนี้มันจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย
ตอนนี้เยอะนะฮะพอเราเข้าไปอยู่เนี่ยมีเศรษฐีคนไทยเยอะ
อืม
คนที่ไม่ต้องการชื่อเสียงมาอะไรมาโอ้โหเขาช่วยเยอะนะฮะ
อืม ครับ
ช่วงนี้ช่วยเยอะ
อืม
มีประเทศไทยอยู่ได้เพราะคนกลุ่มนี้เลย ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ นี่คือ ความรู้สึกนะครับแล้วก็ สิ่งที่อยู่ในใจของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวย อาจารย์ไพโรจน์อาจจะเป็นนักธุรกิจมาก่อน แต่ว่า วันนี้นะครับความเป็นนักธุรกิจของท่านก็ถือว่าอิ่มตัว
ครับ
นะครับอิ่มตัวแต่ท่านอยากจะช่วยคนอยากจะทำทานแก่คน แล้วก็ทุกชีวิตบนโลกนี้ที่ยังไม่เท่าเทียมกัน เรื่องดีๆณสำนักงานดอนเมืองแห่งนี้นะครับยังมีตลอดเวลา แต่ผมก็เข้ามาอยู่ใกล้ชิดท่านและจะนำสิ่งต่างเหล่านี้นะครับ ออกไปนำเสนอตลอดเวลาที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์สิ่งนี้ให้กับสังคม และถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบ ของคนที่บริจาค ทานให้กับผู้ยากไร้หรือผู้มีน้อยกว่า วันนี้ต้องขอบคุณครับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ